สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เข้ามาเจอกันหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์วันนี้หนูได้เมนู น้ำพริกกะปิผักดอง ผักเสี้ยนดอง ผัก อะไรนะ ผักกาดเขียวปลีนะคะ แล้วก็กุ้งจ่อม นกกระทาทอดกรอบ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 มากๆสตอสด ผักกูดสด ผักอะไรนะ ใบบัวบกนะคะ จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วย สดน้ำผักดองก่อน น้ำพริกกะปิแซ่บๆซื้อมานะคะ อร่อยมาก พริกกะปิ กินได้ทั้งตัวทั้งกระดูก หนูเอาไปตากแห้งนะคะที่แรกเข้ามาแบบ เหมือนไก่ย่างเนี่ยแหละ จุ่มๆฉ่ำๆแต่หนูไม่ชอบแบบนั้นไง <laughs> คือแบบหนูต้องกินทั้งกระดูก หนูก็เลยไปตากแห้งหลายวันเลย แล้วก็มาทอดอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเขาใหญ่มากนะจริงๆนะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากๆ แต่ไปตากแห้งแล้วมันก็หดประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาทอดกรอบอีก อร่อย เขาปรุงรสมาแบบเหมือนไก่ย่างเหมือนไก่ทอดประมาณนั้นแหละนะคะ หอม เครื่องเทศ มานะคะทุกคนทุกคนทุกท่าน ผักเสี้ยนดอง ซื้อมา แกะถุงนะ ใส่กระปุกแช่ตู้เย็น หนูมี2กระปุก อันนี้กระปุกเดียว อีกกระปุกนึงอยู่ในตู้เย็น ปลาช่อนตัวเล็กตากแห้งนะคะเอามาทอดนะ เหมือนปลาโกนั่นแหละแต่เป็นไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์เล็ก อร่อยมาก จับ เม็ดใหญ่มากสตอ แต่ยังอ่อนเกินนะหนูไม่ชอบอ่อนๆหนูชอบแก่ๆ อ่อนแล้วมันออกขมๆเฟื่อนๆยังไงไม่รู้ ถ้าแก่ๆมันจะมัน กินทั้งเปลือกเลย <laughs> มันอ่อนเกิน แบบ เสียงเจ๊ชักนั้นคืออูต่อเรือนะเขาทำงานกันเนาะ เขาต่อเรือนะ ทุกวันอะ กุ้งจำก็อร่อย กินได้หมดทุกส่วน ทั้งกระดูกเลย หัวก็กินได้ สับ หนูกินทั้งตัวนะไม่มีทิ้งนะไม่มีทิ้งสักส่วนหนึ่ง ชอบกินกระดูกอยู่แล้ว ทอดกรอบๆเนี่ยนะ ทนมากๆเคี้ยว แซ่บ โอเค ลากันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเราตลอดมานะคะบ๊ายบายลากันไปแล้วเนาะบ๊ายบาย